ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนนะครับ ประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2567 นะครับ ไปจนถึงวันที่ 15 มีนานะครับ เวลา 23:51 น.เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่ดาวพระอังคารยกย้ายราศี นะครับนะจะเกิดผลอะไรยังไงนะครับกับชาวราศีมีนบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะนะครับไปเราต้องรู้ก่อนว่าดาวพระอังคารท่านมีบทบาทอะไร ท่านเป็นเจ้าเรือนอะไร ท่านมียศตำแหน่งอะไร ท่านมีความยิ่งใหญ่มากน้อยขนาดไหน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ปรากฏว่าดาวพระอังคาร ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของมนุษย์เราแน่นอนเลยนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นสิ่งที่คนปรารถนา นั่นก็หมายความว่าชาวราศีมีนเอาละดาวพระอังคารนี้มีบทบาทสำคัญแน่นอน จะดีหรือไม่ดีจะรวยจะจนอะไรก็ว่ากันละนะครับนะอีภพเรือนก็มีความสำคัญไม่น้อยกันนะครับ นั่นก็เพราะว่าอีภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากราศีพิจิก ซึ่งราศีพิจิกเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับภพสุภะนี่โอ้โหอันนี้สุดยอดเลยภพสุภะแปลว่าความชำนาญการพิเศษ คนอุปถัมภ์ค้ำจุน สิ่งดีงามคนคอยช่วยเหลือนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าดาวสุภะเนี่ยถือว่าเป็นบทบาทสำคัญ ทีนี้เรารู้แล้วว่าดาวพระอังคารท่านเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนรายได้การเงินการทอง นะครับแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับความสำเร็จ ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนล่ะก็ปรากฏว่าไปอยู่ในราศีมังกร ในราศีมังกรเนี่ยเป็นภพอะไรก็ปรากฏว่าเป็นภพลาภะที่แปลว่าลาภรื่น สะดวกโยธินนะครับแล้วก็เป็นภพแห่งความสำเร็จด้วยเช่นกันนะจะได้อะไรมาง่ายๆนะแต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราต้องดูเจ้าบ้านเขาก่อน ว่าเจ้าบ้านเขาไปอยู่ไหน ก็ปรากฏว่าเจ้าบ้านเนี่ยนะครับท่านไม่ได้อยู่บ้านตัวเอง ไม่ได้อยู่ในราศีมังกร ท่านไปอยู่ในราศีกุมก็แสดงว่าท่านไม่ได้อยู่บ้านตัวเอง แสดงว่าคนที่เข้าไปอยู่บ้านคนอื่น แล้วไปใหญ่ครับ นะครับบ้านเขาก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จโดยไม่มีใครมาขัดขวางนะฮะก็ปรากฏว่าดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนลาภะ นะครับ แล้วก็ไปอยู่ ในราศีมังกร ซึ่งเป็นดาวธาตุนะครับ ธาตุดินนะครับ ส่วนดาวพระอังคารเองเนี่ยท่านเป็นธาตุลม เมื่อลม ไปเจอกับดินแน่นอนครับ ดินย่อมบังลมเป็นเรื่องธรรมดานะเลยส่งผลให้ชาวราศีมีน เวลาจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ จะต้องมีความขยันขันแข็งตามความหมายพระอังคาร จะต้องมีนะครับนะความมุมานะมากกว่าเดิมเป็นพิเศษ คุณถึงจะได้พรพิเศษก็คือ มหาอุดนะครับที่แปลว่ายิ่งใหญ่ก็แสดงว่าชาวราศีมีนหลายๆท่านนะครับคุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องของรายได้การเงินการทองมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวเรื่องลาภะ ลาภะอะไรก็คือการหารายได้2การหารายได้3การหาความโชคดีต่างๆนะครับชาวราศีมีนลองดูซิว่านะครับตลอดช่วงระยะเวลาประมาณ40กว่าวันนะครับเราพอที่จะหาอะไรนะครับมาเสริมในวิถีชีวิตเราได้บ้างนะครับแน่นอนในเรื่องการเงินนะไปอยู่ในเรือนลาภะถือว่าเป็นหนึ่งนะครับในดวงทนะโยกโยกเศรษฐีโยกแห่งความร่ำรวยโยกแห่งความสำเร็จนะครับแล้วไม่มีอะไรที่จะเกินคำว่าสุภะไปลาภะ นะคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนนะครับหรือเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเหลือคุณได้หมดเลยนะครับถ้าบางคนเนี่ยเป็นสายมูก็สามารถขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านเราได้หรือแถวหมู่บ้านเราหรือแถวจังหวัดเราสามารถทำได้หมดเลยนะครับแต่ให้รู้ว่าดาวอังคารเป็นดาวขยัน นะครับนั่นหมายถึงว่าคุณจะมานอนนะครับแล้วให้เงินมาหาคุณเนี่ยอันนี้เป็นฐานะที่เป็นไปได้ลำบากนะครับคุณจะต้องเสาะแสวงหา นั่นก็หมายความว่าชาวราศีมีนคุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องของรายได้การเงินการทองช่องทางคุณต้องศึกษาคุณต้องเรียนรู้คุณต้องดูคนที่เขาประสบผลสำเร็จนะครับเนี่ยมีเยอะแยะนะครับในแอปพลิเคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องฟ้าช่องแดงนะครับช่องดำนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อช่องไม่ได้นะก็ลองไปสังเกตดูนะจะมีการสอนนะครับให้เราหารายได้เสริมนะครับชาวราศีมีนจะเป็นหนึ่งในราศีที่เรียนรู้ได้ไว นะและสามารถเอาใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับเป็นอิทธิพลของดวงดาวที่จะส่งเสริมนะครับให้ชาวราศีมีนผมก็ยินดีกับชาวราศีมีนทุกท่านเพราะผมเองก็เป็นหนึ่งในราศีมีนเหมือนกันนะผมรอดาวอังคารมาอยู่ในตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งมหาอุดเนี่ยแหละผมรออยู่นะก็จะส่งผลตั้งแต่วันที่5จนถึงวันที่5กุมภาพันธ์จนถึงวันที่15มีนานะครับปี67นะครับก็ยินดีกับชาวราศีมีนหลายๆท่านนะครับที่คุณจะมีรายได้2รายได้3นะจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยสามารถหารายได้แบบทวีคูณเลยเพราะว่าดาวอังคารที่ได้ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยมันแปลว่า สุดยอดแล้วนะครับสุดยอดแห่งความยิ่งใหญ่และสุดยอดแห่งรายได้เสริมและสุดยอดแห่งอะไรที่มันเป็นก้อนคุณสามารถค้าขายสินค้าที่แบบมีราคาเป็นหลายๆล้านนะครับสามารถพลิกชีวิตได้เลยนะครับสำหรับชาวราศีมีนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูที่พื้นดวงคุณด้วยนะว่าพื้นดวงของคุณเองเนี่ยนะครับมีเป็นพื้นดวงของคนที่จะสามารถนะประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของรายได้2รายได้3หรือเปล่า นะครับเป็นคนที่มีความสามารถในการหาเงินหาทองหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นดวงเฉพาะของแต่ละบุคคลด้วยแต่ตามดาวจรแล้วก็ขอยินดีกับชาวราศีมีนนะครับที่คุณเองจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเหตุผลเพราะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จนะครับในเมื่อมาประชุมกันอยู่ที่บ้านเสาและเสาไม่ได้อยู่บ้านนะครับนะแล้วมาอยู่ในเรือนลาภะด้วยนะครับนะก็ส่งผลนะครับให้ชาวราศีมีนเนี่ยเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่ คุณจะโชคดีชนิดที่แบบว่านะครับชุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะครับนะเอาละนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับนะก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆปังๆและอยากจะให้ผมทำคลิปประเภทไหนก็สามารถนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะครับถ้ามีโอกาสผมก็นะครับจะทำให้นะครับนะเอาละก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ